ทุกวันของผมหมุนเร็วมาก เวลาและความสะดวกสบายจึงเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อก่อนหากผมสงสัยหรืออยากรู้การตั้งค่าต่างๆของสินค้าที่ใช้ อาจต้องออกจากบ้านเดินทางไปที่ศูนย์ กว่าจะได้คำตอบแต่ละที ต้องเสียเวลา เสียเงิน แต่ทุกวันนี้ชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะ ด้วย Samsung Service บริการที่ให้ความยืดหยุ่นกับทุกความต้องการของผม ไม่ว่าผมอยากจะรู้อะไร ตอนไหนก็มีบริการนี้พร้อมช่วยเหลือ ด้วย Call Center ถามอะไรตอบได้ สงสัยเวลาไหนก็ตอบได้ทันที อยากรู้ก็ได้รู้ เพราะเปิดรับสาย 24 ชั่วโมงทุกวัน หรือ Live Chat พร้อมแชทให้คำแนะนำเวลาผมไม่สะดวกโทร ไม่ว่าผมจะอยู่บ้าน ไปเที่ยว หรืออยู่มุมไหนของโลก แค่แชทคำตอบก็มาแล้วที่หน้าจอ ที่ถูกใจผมที่สุด ก็เห็นจะเป็นบริการแสนล้ำอย่าง Remote Service แก้ปัญหาผ่านหน้าจอให้ผมได้เลย ไม่ต้องเข้าศูนย์ วางใจได้เรื่องความปลอดภัย เพราะพนักงานจะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของท่าน แค่กดรีโมทก็มีคนพร้อมช่วยเหลือออนไลน์ทำให้เลยไม่ต้องทำเอง Remote Service บริการที่คิดมาเพื่อความสะดวกสบายของชีวิต หายห่วง แค่เลือกใช้ Samsung Service บริการดีๆ ที่แสนจะยืดหยุ่น เลือกรับบริการได้ตามใจ เหมาะกับชีวิตคนเมืองที่หมุนไวอย่างผม และยังคงมีศูนย์บริการกว่า 50 แห่งทั่วประเทศ พร้อมเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญ
สะดวกสบาย ง่าย พร้อมให้บริการจาก Samsung Flexi Service